จ้าแชมพูอัญชันนะคะ วันนี้ซื้อ 1 แถม 3 4 ชิ้นนะคะ ตกชิ้นละ 37 บาทเท่านั้นเลยแม่ เก็บได้เก็บกดได้กดนะคะ ใครกดก่อนจ่ายไวนะคะคุณพี่ได้ราคานี้ไปใครไม่ทันไปจ่ายราคา 300 400 ได้เลย วันนี้ flash sale จำนวนจำกัดนะแม่เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ วันนี้นะคะแชมพูอัญชันซื้อ 1 ได้ไปอีก 3 รวมเป็น 4 ชิ้นเนาะตกชิ้นละ 37 บาทเท่านั้นแม่มันเลิศมันปังมากๆเลยนะ ตัวเนี้ยได้ป้าย Top Choice ด้วยนะคะ รีวิวจึงรีวิวปังรีวิวคือ 4.8 ดาวไปเลยนะคะ ไม่มีรีวิว 1 ดาวเลยแม่ เลยได้ป้าย Top Choice มานะคะ แนะนำให้พี่ๆเนี่ยกดสั่งซื้อไปใช้ได้เลย วันนี้ได้แชมพู 1 อันนะคะ ได้ทรีทเมนต์อีก 1 อัน แล้วก็บวกเซรั่มไปอีก 2 ลดมากปังมากวันนี้ 4 ชิ้นนะคะ ตกชิ้นละ 37 บาทเท่านั้นคุณพี่ ราคาเลิศราคาปังเฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยจ้ะแม่ใครที่มีปัญหาเนาะผมขาดร่วงนะคะ ผมบางไม่มีน้ำหนักผมแห้งเสียหนังศีรษะมันคุณพี่กดตัวนี้ไปใช้ได้เลย น้องจ๋าแนะนำให้พี่ๆเก็บไปได้เลยแชมพูอัญชันวันนี้ flash sale ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลยนะ โปรแบบนี้ไม่มีทำเพิ่มแล้วนะคะ แม่หมดแล้วหมดเลยนะคะ บอกเลยตัวเนี้ยเพิ่ม volume ให้ผมนะคะ ดูมีสุขภาพดีทำให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยดูสลวยสวยเก๋เพิ่มคูณ 10 กันไปเลยแม่ วันนี้แชมพูอัญชันซื้อ 1 ได้ไปอีก 3 รวมเป็น 4 ชิ้นเนาะ37 บาทเท่านั้นเลยค่ะพี่ๆจ๋าตกชิ้นละ 37 บาทเท่านั้นนะคะเร่งผมยาวนะคะ ให้ผมมีน้ำหนักลูกผมดกคุณพี่กดตัวนี้เลย นี่ใครที่มีปัญหาเนาะหนังศีรษะล้านผมร่วงผมบางนะไม่มีน้ำหนักผมแห้งเสียทำสีบ่อยคุณพี่กดแชมพูอัญชันได้เลย วันนี้ซื้อ 1 แถม 3 4 ชิ้นจ้ะพี่ๆจ๋า4 ชิ้นในตะกร้านี้เลยตะกร้า flash sale ขึ้นฮอตแล้วค่ะคุณพี่ใครยังไม่ชำระเงินไม่ทันเพื่อนแน่นอนแอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง 20 ออเดอร์สุดท้าย ตอนนี้นะคะ 20 ออเดอร์สุดท้ายนะคะสำหรับตะกร้า flash sale แชมพูอัญชันซื้อ 1 แถม 3 นะคะ ตกกระปุกละ 37 บาท 37 บาทเท่านั้นเลยแม่ แล้วจะส่งฟรีด้วยค่ะ มีคูปองไหมคะ มีคูปองค่ะคุณพี่จ๋า คูปองซ้ายมือบนเลยนะคะ คุณพี่เก็บคูปองได้เลย ใครไม่เห็นคูปองพิมพ์มาบอกน้องได้เลยแม่ เดี๋ยวน้องเปิดคูปองให้เลย ใครที่แบบว่าเป็นลูกค้าใหม่กดติดตามไว้ได้เลยค่ะพี่พี่จ๋า น้องมีคูปองให้ลูกค้าใหม่ด้วย รีบสั่งซื้อรีบชำระเงินนะคะคุณพี่แล้วก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะพี่พี่เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย แม่บอกสั่งซื้อแล้วค่ะขอบคุณค่ะนะคะ รอรับสินค้าได้เลยจ้ะพี่พี่จ๋า ใครที่พิมพ์เข้ามานะคะ น้องตัดรอบให้พร้อมกับรอบแรกไปเลย รอบเช้าไปเลยคุณพี่จะได้รับสินค้าไวๆนะคะ วันนี้ราคาดีมากๆเลยแม่ ซื้อ 1 น้องให้ไปอีก 3 รวมเป็น 4 ชิ้นเนาะตกชิ้นละ 37 บาทเท่านั้น แล้วแบบจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วย คุณพี่บอกว่าใช้แล้วค่ะดีมากค่ะ โอ้โหขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแม่ ผมลื่นสลวยสวยเก๋กันไปเลยนะคะใครอยากผมยาวเนาะผมดกผมดำผมหนานะแม่นะจะได้แบบไปม้วนผมทำ volume ผมได้สลวยสวยเก๋กดแชมพูอัญชันไปใช้ได้เลย ตัวนี้มีกลิ่นไหมคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆเลยค่ะแม่เป็นกลิ่นหอมดอกอัญชันนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลย ผมจะได้ลื่นผมมี volume ดูสุขภาพดีนะคะ จะทำให้แบบว่าผู้หญิงดังเรามีความสวยคูณ 10 กันไปเลยแม่ ผมยาวไวผมดกผมดำนะคะ กดตะกร้านี้เลยแม่ ตอนนี้เหลือไม่ถึง 5 ออเดอร์สุดท้ายนะคะสำหรับแชมพูอัญชันซื้อ 1 แถม 3 นะคะได้ไป 4 ชิ้น 37 บาทเท่านั้น ใครเข้ามาตอนนี้เห็นตะกร้า flash sale คุณพี่รีบกดรีบเก็บได้เลยนะคะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาเลยค่ะแม่เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะจ๊ะ